ของเราร้านหมูทอดในตำนานครับ จะเป็นร้านอาหารที่ทานง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกๆคนนะครับ จุดเด่นของเราเลยนะครับ ก็ของเราจะเป็นหมูสะโพกนะครับที่ไม่ติดมันหมักนุ่มๆทานกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรของเรานะครับ รับรองเด็ดครับ ภายในงานนี้เนี่ยเราจะมีส่วนลดโปรโมชั่นนะครับสำหรับผู้สนใจแฟรนไชส์นะครับจาก 74,900 เนี่ยเราลดให้เหลือ 64,900 นะครับแพ็กเกจตัวนี้คือรวมทุกอย่างพร้อมที่จะเริ่มธุรกิจได้เลยนะครับ
ป้าจุกหัวหมูพะโล้เป็ดพะโล้ค่ะกรรมวิธีเป็นสูตรโบราณของคนจีนแซ่จิ๋วโดยแท้เลย ก็เลยกรรมวิธีจะของจีนแท้ๆเลย ตอนนี้ที่ร้านเราคืออยากให้ลูกค้าได้ลองชิมได้ลองเปิดใจ และในอนาคตเราก็กำลังจะทำแฟรนไชส์อยู่ค่ะ ก็ลูกค้าก็ส่วนมากเข้ามาคุยกันก่อนมาถามไถ่ว่าจะเปิดแฟรนไชส์ยังไงบอกว่าขอเวลาแต่ติดตามได้ในป้าจุกหัวหมูพะโล้เป็ดพะโล้ก็จะเกิดขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปุ๋ยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ร่ำรวยเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาเยาวราชนะ น้ำซอสเข้มข้นแทบไม่ต้องปรุงนะคะ ค่ะ เมนูของเราก็จะมีเย็นตาโฟน้ำ โฟต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวแห้ง และ signature ที่หาเกียทานยากๆ ก็คือจะเป็นเส้นปลาและบะหมี่แบนนะคะ ที่หากินยากมากเลย รับประกันความอร่อย ลูกชิ้นเราสดๆ ใหม่ๆ ไม่คาว น้ำซอสเราเข้มข้นกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ถ้าสนใจในแบรนด์ของเรานะคะ มาในวันนี้เรามีส่วนลดให้ลูกค้าที่สนใจแบรนด์ของเรานะคะ 5,000 บาทเลยค่ะ ลูกค้าจองสิทธิ์ในงานในวันนี้นะคะ ส่วนลดไปเลยรับไปเลย 5,000 บาทค่ะ และแบรนด์ของเรานะคะ เราเลือกทำเลทองให้ลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าสนใจแบรนด์เราซื้อแบรนด์เราสามารถตั้งขายที่หน้าเซเว่นได้ทั่วประเทศไทย และขายก๋วยเตี๋ยวผ่านแอป Delivery ของเซเว่นได้ด้วยค่ะ
อันนี้เนี่ยความหลากหลายของสินค้าเยอะมากนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการตอนนี้หากิจการ หางานสำรอง หางานเสริมเพื่อมีรายได้เพิ่มเติมเนี่ยเรียนเชิญเลยครับ งานนี้น่าสนใจมากครับผมครับ และโปรโมชั่นเยอะมากครับ อยากให้มากันนะครับ